Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิฟจะพาเพื่อนๆทุกคนนั่งรถไฟไปเที่ยวที่ Varenna กันนะคะ Varenna เป็นส่วนหนึ่งของ Lake Como นะคะที่สวยมากๆอีกที่หนึ่งเลยนะคะ รอบนี้กิฟจะพาเพื่อนๆนั่งรถไฟมาจากที่ Lecco นะคะ มาลงที่ Varenna เลยค่ะ ใช้เวลานั่งไม่นานนะคะจำได้ว่าน่าจะประมาณ5 stop นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะปักหมุดข้างล่างให้นะคะว่านั่งกี่ stop นะคะ พอลงรถไฟเสร็จแล้วกิฟเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็กิฟถึงจะเดินลงไปนะคะ ตามเส้นทางนี้เลยค่ะทุกคนตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้ก็จะเห็นน้องหมาด้วยนะคะ กิฟจะเดินตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน คือมันจะเป็นทาง มีเส้นทางเดียวนะคะ ที่จะลงไปตัว centro นะคะ ไปตรงที่ชมวิวอะค่ะทุกคน แล้วก็ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะคะ ทางเดินลงไปตรงนี้คือ อยากจะบอกว่าคือมันเดินลงไปได้นะคะทุกคน เราใช้ทางลัดลงไปตรงนี้เนาะ แต่ส่วนกิฟคือกิฟมาครั้งแรกมาคนเดียวคือไม่รู้นะคะ ก็เลยเดินตามนักท่องเที่ยวท่านอื่นมาตรงนี้เลยค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เนี่ยค่ะ นักท่องเที่ยวเขาก็จะเดินลงมาเนาะ ก็จะเป็น ร้านกาแฟตรงนี้ค่ะ แล้วก็ สังเกตเห็นนักท่องเที่ยวเขาก็จะเดินลงมาใช่ไหมคะ ยังไม่ถึงนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดแรกเลยก็ว่าได้หลังจากที่เดินลงมาจากที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ นู่นทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะเป็นตรงที่กิฟเดินลงมาเนาะ อันนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเป็นบาร์นะคะ เป็นบาร์มื้อเที่ยง ดื่มกาแฟนั่งพักผ่อนก่อนที่จะกลับ แต่ว่าจะพาเพื่อนๆเดินตรงไปนะคะ เราจะเดินลงไปที่ lake เลยนะคะ ไปดูจุดชมวิวสวยๆจึ้งๆที่ Varenna กันนะคะ นี่ค่ะ คือมาวันนี้คืออากาศยังไม่เย็นนะคะ ยังไม่เย็นมาก คือกิฟเลือกมาวันนี้เพราะว่าเป็นวันที่มีแดดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็อากาศสดชื่นมากๆค่ะทุกคน เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ต้นไม้ใบไม้ก็กำลังจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเสร็จแล้วไม่ถึงอาทิตย์2อาทิตย์ก็ร่วงแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คืออากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เย็นมากเนาะ อันนี้คือกิฟจะพาเพื่อนๆดูวิวโดยรอบก่อน พอเดินตรงมาตรงนี้ก็จะเป็นทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ จะเห็นโรงแรมสีเหลือง ฝั่งขวามือตรงข้ามกับโรงแรมก็จะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ค่ะ อยากจะบอกว่าท่าเรือเฟอร์รี่ตรงนี้อยู่หน้าโรงแรมเลยนะคะ แต่โรงแรมชื่ออะไรนั้นจำไม่ได้ค่ะทุกคน อันนี้เขาเขียนบอกไว้ว่าจะไปที่ เมนาโจนะคะ อันนี้จะเป็นท่าเรือไปเมนาโจ ออกเสียงไม่ถูกยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า Italy ค่อนข้างที่จะออกเสียงยากนิดหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นโรงแรมนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นท่าเรือฝั่งขวามือเป็นท่าเรือ อันนี้คือเราจะเดินตรงไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ฝั่งขวามือจะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่เนาะ อันนี้กิฟก็จะพาเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นอีกวิวหนึ่งที่สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนจึ้งมากๆ คือกิฟมาตอนเช้า ทุกคนค่ะ กิฟมาถึงตอน 10 โมงนะคะ ไม่ใช่สิ 9 โมง 45 9 โมง 45 ค่ะ นักท่องเที่ยวยังไม่มีนะคะ ทุกคนมีก็น้อยมาก แล้วกิฟมาช่วงเวลานี้คือได้วิวที่สวยมากๆค่ะทุกคน ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆมี plan ที่จะมาเที่ยวที่ Varenna หรือไม่ว่าจะเป็น เบลลาโจ เมนาโจ ทุกคนค่ะ กิฟอยากจะบอกว่าทุกคนต้องออกมาตอนเช้านะคะ จะยังไม่มีนักท่องเที่ยวออกมานะคะ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงสายๆหรือช่วงเที่ยงนี้คือนักท่องเที่ยวจะเยอะมากค่ะ และนี่ก็เป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่มาจาก Lake Como นะคะ ทุกคน เขาจะไปจอด stop แรกเลยอยู่ที่ เบลลาโจนะคะ เบลลาโจเป็นจุดแรกแล้วก็สวยมากๆค่ะทุกคน แต่ที่ Varenna นี่ก็สวยนะ ที่ Varenna นี่ก็วิวสวยวิวดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็แหล่งที่เดินชมก็ไม่ได้เยอะเหมือนที่เบลลาโจนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเรือเฟอร์รี่ที่มาจอดตรงนี้เพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยว รับผู้โดยสารที่จะไปต่อที่เมนาโจนะคะ เมนาโจ ถ้าออกเสียงไม่ถูกยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวกิ๊บจะพาเดินต่อไปเลยนะคะทุกคน ช่องทางนี้คือไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลเลย อยากจะบอกว่าวิวดีมากๆ นักท่องเที่ยวไม่เยอะค่ะทุกคนค่ะ คือแต่ถ้าตอนเที่ยงคืออยากจะบอกว่าเดินสวนกันนี่คือแบบถ่ายรูปออกมาไม่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือวิวสวยมาก บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะช่วงนี้ นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆแล้วเส้นทางเนี้ยค่ะ อยากจะบอกว่า ก่อนหน้านู้นปี ก่อนช่วงโควิดเนาะที่กิฟมาคือซุ้มตรงเนี้ยค่ะ เขาจะมีดอกไม้สวยมากทุกคน มันเป็นซุ้มไม้เลื้อยที่สวยมากๆเลย อันนี้พอเดินมานักท่องเที่ยวไม่เยอะนะคะช่วงนี้ นี่ เขาก็จะมีมุมเล็กๆทางเดินขึ้นไปเนาะสวยมากๆค่ะทุกคนอยากจะให้มาเดินเล่นจริงๆค่ะ ถ้าใครมีเวลา นั่งเรือเฟอร์รี่มาจาก Lake Como มาได้นะคะ ไม่ไกลค่ะ ใช้เวลาเดินแค่1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ทั่วแล้วค่ะ แล้วก็ค่อยต่อไปที่อื่นเนาะ นี่นักท่องเที่ยวเขาก็จะลงไปถ่ายรูปนะคะ แต่ว่ากิฟไม่ลงไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของที่ Varenna เลย ตรงช่องทางเดินเหมือนเมื่อกี้อะค่ะทุกคน ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตึกราบ้านช่องเป็นร้านค้า ฝั่งขวามือก็จะเป็นแม่น้ำเลยนะคะ เป็นทะเลสาบเลย อันนี้เดินมา ปุ๊บตรงนี้อยากจะบอกว่าอยากจะนั่งแบบ รับบรรยากาศนั่งจิบกาแฟชมวิว แต่ว่ามันไม่มีโต๊ะแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้คือโต๊ะเต็มนะคะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น มีเมนูอาหารให้ด้วยนะคะ ให้ดูราคาดูอะไร ส่วนราคาก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่ว่าค่ะ มันค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตาม อยู่ที่เกาะ อยู่ที่หมู่บ้านนี้ อยู่ที่ ไม่ว่าจะเป็นที่เลคโคโมหรือเบลาโจอะไรก็แบบ ค่อนข้างสูงนะคะ นี่ค่ะทุกคนอยากจะบอกว่ามุมนี้มุมไฮไลท์เลย ดูไปเหมือนที่ ชินเกวเตเร่ไหมคะ เป็นมุมที่สวย อยู่ที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะ อาจจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะคะ ไม่กว้างแล้วก็ไม่ ใหญ่เหมือนที่ชินเกวเตเร่นะคะ ชินเกวเตเร่เขาก็จะมีตั้ง5หมู่บ้านเนาะ แต่ว่าอยู่ที่ Varenna กิฟคิดว่ามันย่อส่วนลงมาค่ะทุกคน มันก็น่ารักอ่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านชาวประมง เขาบอกว่ามีอายุนับพันปีเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมุมเดียวกันนะคะ กับวิวเมื่อกี้นะคะ เป็นบาร์วิวเดียวกันเลย นี่ กิฟอยากจะไปนั่งมุมที่มันเห็นวิวค่ะ แต่ว่ามันไม่ว่าง ถ้าจะนั่งข้างในก็มันก็ไม่ได้วิวสวยๆ ก็เลยเลือกที่จะไม่นั่งดีกว่า แต่ก็ไปเก็บภาพเก็บรูปสวยๆมาฝากอยู่นะคะ ร้านค้าไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคน นี่เลย ร้านค้าส่วนมากคือก็จะมีไม่เยอะ เพราะว่ากิ๊บไม่แน่ใจว่าตั้งแต่โควิดมาคือเขาปิดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ คือก็จะมีร้านแบบพวก handmade พวกขายของฝากแค่นั้นนะคะ แต่ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาก็จะมานั่งจิบกาแฟนั่งกินข้าวชมวิว แล้วก็เดินชมวิวของ Varenna นะคะ อันนี้กิ๊บจะให้ดู ร้านนี้ พอเดินตรงขึ้นไปนะคะ คือกิ๊บเลือกที่จะเดินมาฝั่งขวามือนะคะ กิ๊บไม่เดินตรงขึ้นไปเมื่อกี้นะ ก็คืออันนี้กิ๊บจะพาเลาะออกมาดูรอบนอกนะคะ จะเป็นทางเดินขึ้นไปที่วิลล่านะคะ แต่ว่ากิ๊บไม่ได้เข้าไปวิลล่านะคะทุกคน อันนี้กิ๊บก็จะเดินเล่นชมวิวไปเรื่อยๆ ทุกคนสังเกตดูไม่มีนักท่องเที่ยวเลย คือถ้าเป็นช่วงสายๆ ทุกคนดูค่ะ ถ้าเป็นช่วงสายๆนะคะ คือนักท่องเที่ยวจะเยอะแล้วถ่ายรูปออกมาก็จะไม่สวยนะคะ อันนี้คือกิ๊บมาถึงเช้า เช้าของกิ๊บก็คือไม่เกิน 10 โมงค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นช่วงเที่ยง ช่วง 11 โมง ช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายโมงนี่คือนักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะคะ กิ๊บก็จะเดินขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงที่โบสถ์นะคะ อันนี้เดินตัดขึ้นมานะคะ บนถนน เส้นกลางเมือง เขาเรียกว่าเชนโตรนะคะ เป็นเชนโตรตรงนี้ แล้วก็จะเดินมาถึงโบสถ์ตรงนี้เลยค่ะ เป็นเคียซ่านะคะ สวยมากๆเลย นี่ แล้วก็จะมีโรงแรมนะคะ โรงแรมอันนี้ก็จะอยู่หน้าโบสถ์เลยนะคะ เป็นโรงแรมวิกตอเรียโฮเทลนะคะ เอาจริงสวยอยู่นะ โรงแรมนี้สวยนะ ค่อนข้างน่าจะแพงด้วยแหละ คิดว่า นี่นะคะ บรรยากาศก็อย่างนี้ ถ้าเดินตรงลงไปก็จะเป็น lake เหมือนเดิมนะคะ Lake Varenna นะคะ เป็นทะเลสาบนะคะ อันนี้คือพาเดินขึ้นมาเล่นข้างบน เสร็จแล้วกิ๊บพาเดินกลับเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินข้าวที่นี่นะคะ ว่ากิ๊บจะไปต่อที่ lago di Lecco นะคะ อันนี้จะเป็นทางเดินที่กิ๊บบอกไว้ตั้งแต่ที่กิ๊บพามานะคะ ทุกคนมันเป็นทางลัดตัดขึ้นไปเนาะ แต่ว่า กิ๊บสังเกตเห็นจะมีคนที่ ไม่รู้ว่าเขา มีบ้านหรือไม่มีบ้านเนาะ เขาก็จะมานั่งอย่างนี้แบบกิ๊บก็แอบกลัวอยู่นะคะ เพราะว่ามาคนเดียวเนาะ คือกิ๊บเดินเร็วมากนะคะ ทุกคน พอสังเกตเห็นเขานั่งอยู่คนเดียวอยู่ตรงนี้ คือกิ๊บก็แอบกลัว แล้วมันก็แบบมันไม่มีใครด้วยไงคะ กิ๊บก็รีบเดินขึ้นมาเลย พอเดินขึ้นมาก็จะเป็นทางที่กิ๊บเดินออกมานะคะ เดินออกมาจากสถานีรถไฟ นี่ค่ะทุกคนจำได้ไหมเอ่ย นี่เลย กิฟก็จะเดินตรงขึ้นไปเลยนะคะ นี่ แต่วิวก็ดีนะ มาคนเดียวค่ะ อันนี้คือมาคนเดียวนะคะ เดินเที่ยวคนเดียว ไม่มีใครถ่ายรูปให้ด้วยนะ เอาจริงๆ <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวถ่ายให้กันเองนะคะ ก็จะมีอยู่แบบเขาขอให้เราถ่ายให้แล้วเขาก็แบบเดี๋ยวฉันถ่ายให้เธอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ พอเดินตรงขึ้นมาก็จะเป็น สถานีรถไฟเลยนะคะ กิฟก็จะมานั่งรอเวลานะคะ ก็คือตรงบาร์ตรงนี้ อยากจะบอกว่ามีชาไทยด้วยนะ ทุกคนมาดื่มชาไทยนะคะ กิฟเสียดายมากเลย กิฟไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ เพราะว่ากิฟเดินเล่นเหนื่อย แล้วกิฟก็เดินมานั่งพักที่บาร์ตรงนี้ อยากจะบอกว่าชาไทยก็มีค่ะ ใช้ได้อยู่นะ นี่เลยค่ะ อันนี้กิฟซื้อตั๋วรถไฟในแอปนะคะ ไปกับ 4.4 ยูโรนะคะ นี่ค่ะนักท่องเที่ยวที่มาจาก เลโค ไม่ใช่เลโคโม ขอโทษค่ะ มาจาก lago di Lecco นะคะ อันนี้คือนั่งรถไฟต่อไปที่มิลานได้เลยนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่คือเขาก็จะขึ้นรถไฟมิลานกัน ขึ้นรถไฟไปมิลานกันนะคะ เพราะว่ารถไฟที่กิฟเลือกก็คือสายปลาย